สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขูสุคนเนาะ มื้อนี้ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງ BAO LEUM CHANEL ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ BAO LEUM ຊິມາຕຳມະຂາມພີ່ນ້ອງ ດອກມະຂາມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາເກັບມາຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາຈະຕຳເນາະ ເຮົາກໍຈະຕຽມຄົກອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຕຳໝາກພິກພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໃສ່ ຕຳໝາກພິກໃຫ້ແຫຼກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິລອດຫຼືບໍ່ ຄົກນີ້ຊິແຕກແລ້ວນີ້. <laughs> ແລ້ວກໍໃສ່ທຽມເພີ່ມພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ດອກມະຂາມພີ່ນ້ອງທີ່ເກັບມານີ້ເນາະ.
ໃສ່ດອກມະຂາມແລ້ວໃສ່ອາຍິໂນໂມໂຕະ.
ນີ້ ໃສ່ດອກມະຂາມພີ່ນ້ອງ ຕຳເລີຍ. ມີໝາກນຳອີກ ໂຢ ໂອ້ ແຊບໆ ໜ້າກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊີມພີ່ນ້ອງ ລອງຊີມກ່ອນ ຊິແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ແຊບ. ແຊບຄັບ ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຕັກຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຕຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕັກຢ່າງດຽວໄປ ລໍກິນ ລອງເລ່ນນີ້ແຫຼະ. ມາທ່ານຜູ້ຊົມ ລົງທີ່ຖາດເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ຕາມນີ້ພີ່ນ້ອງ ດອກມັນ ໂອ້ ສວຍງາມອີ່ຫຼີເນາະ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ງາມ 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 ງາມຫຼາຍ. ໂອເຄ ນີ້ກໍຕຳຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ລໍກິນຢ່າງດຽວ. ນີ້ ໂອ້ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ເອົາດອກມັນມາໂຮຍທາງກາງ ທາງແຄມ ແຄບມັນ. <laughs> ມາ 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 ຜັກເຮົານີ້ ຜັກກະຖິນເດ້ນີ້ ຈວດ ຜັກກະຖິນບໍ່ໄດ້ຊື້ພີ່ນ້ອງ ເກັບເອງນີ້. ເອົາ ລອງເບິ່ງ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງນີ້ ລອງເບິ່ງ ຄຳໃຫຍ່ ຄຳໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ມາ ເອົາຂີ້ເພີ່ມເນາະ. ມາ ຊົມຄັບ ສາມຄົນພີ່ນ້ອງ ສາມຄົນ. ໂອ້ຍ
ກິນກັນແທ້ ເຈົ້າກິນຫະ
ໂອ້ ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີກະປູນະໝໍ.
ກະປູຫາເດີ
ມີນະ
ມີ ເອົາມາ ມາ ກະປູນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ກະປູນ້ອຍ ໂອ້ ລືມ. ມາ ຕົວນີ້ບໍ່ຫຼາຍ.
กะปูไตพี่น้อง กะปูไต
ปลา
เอ้า เอาปลาแห้ง เอามาใส่ปลาทอด
เสือ
เสือ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เด้อ ตำดอกมะขามพี่น้อง กินได้บ่ทั้งอ่องทั้งหยัง กะปูไอ้นั่น
มา แกะออก ออกให้
แกะบ่ กะปูน้อยพี่น้อง กะปูน้อย
ปูหิน
ปูหิน เป็นกะปูนาเนาะ เออ ปูน้อยได้นี่ ครบเลย โอ้ แกะยากเนาะ
มันบ่ได้น้อยเนาะ
แกะยาก โอ้ แกะเรียบร้อยพี่น้อง เป็นโต ลองเบิ่ง ปูพี่น้อง กะปู เห็นบ่ นี่แหละกะปู บ่ซิม ลองกินกะปูก่อน ปูน้อย
โอ้ เผ็ดๆ เด้อ
ต้องปูนาบ้านเฮา
นี่กะปูนาใหญ่ๆ นะ ตำใส่กะปูคักเลย
กะปูน้อยส่ำนี้แล้ว ปูนาแซ่บ
กะปูนาได้ส่ำนี้ ตำใส่คักปานหยังพี่น้อง ใส่กะปูให้ไปกิน มีกล้ากินกะปูป่ะ นี่ แกะไว้พี่น้อง แกะไว้ ตำใส่ก็บ่ได้พี่น้อง มันน้อย น้อยหลาย ต้องแกะกินแบบนี้แหละ คันตำก็บ่เห็นคือเก่าแหละ นี่นะ ฝีมือตำแซ่บ ให้มาเบิ่ง ตักมาเดียว พอแล้วบ่
พอแล้ว
ไม่เป็นไร ส้มแห้งมา กินพี่น้อง ปูใส่ กินกับจักปลาแห้ง บ่จัก เอ้ย ปลาทอด จักปลาทอด บ่จักกะปูน้อย
ปลาทอด
บ่แม่นคนทอด
เออ คน
ปลาทอดหรือคนทอด
คนทอด
มันนี่ก็มาปลาทอด
กินกับตำมะขาม
ตำใบ ดอกมัน
ตำดอกมะขาม
โอ้ บ่ฮู้สิกินเบิดหรือบ่พี่น้อง นี่กะปูเหลือโตสุดท้ายพี่น้อง โตสุดท้าย กินผู้เดียว บ่มีใครไปกินกะปู ว่า มีหลายแซ่บกะปู มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง กินมะขามก็เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวในเดียวบ่ไหวแล้ว ส้มแฮง อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ ช่อง BAO LEUM CHANEL เนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง